เป็นไงคะอร่อยไหมคะสุดยอดมากเลยครับอร่อยสุดๆไปเลยเนี่ยผมไปอยู่ไหนมาเนี่ยเพิ<ม>่งมาเจอร้านคุณฉันเพิ่งมาขายได้ไม่นานเองคะ่ะแต่ว่ายังไม่มีลูกค้าเลย จริงเหรอครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยร้านคุณต้องขายดีจนทําไม่ทันแน่นอนเชื่อผมขอบคุณค่ะทิ้งเปลือกตรงน,นี้ได้เลยค่ะ ก็น <aunque> ึกว่าใครที่แท <worries> ้คนคุ้นเคยนี่เองซื้อเสื้อมาฝากดีมด้วยนี่รองเท้าใคร นี่พิมพ์ผู้หญิงอีกคนของผมว่าอะไรนะดีมพูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่าทำไมล่ะหัดใจกว้างหน่อยสิที่ฉันยังยอมให้ดีม,มีเธอเลยดีมดีมเลือกมาว่าดีมจะเลือกนุชหรือเลือกมัน ทำไมผมต้องเลือกให้ยุ่งยากด้วยอยู่ด้วยกันแบบนี้จะเป็นอะไรไปผมก็ดูแลคุณกับพิมพ์ได้ทั้งคู่อยู่แล้วถึงเลิกกับผมไปอ่ะใช่ว่าคุณจะหาได้ดีกว่าผมหรอกนะดูก็ดูว่าหัวสูงดูจากของแบรนด์เนมที่ดีมเน่ยประเคนให้ตั้งเยอะแค่จะไปหาจาหที่ไหนได้อ่ะ <c oughs> นุชผู้หญิงยังเราอะนะมีผู้ชายเลี้ยงให้สุขสบายก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ถึงฉันจะไม่ได้รวยแต่ฉันมีศักดิ์ศรีไม่เหมือนเธอฉันจะไปก็ไปดิแต่ไปแต่ตัวกลาเะล่ะลเอาของวางไว้ตรงนี้ ตอนนั้นฉันกับดีมเนี่ยอุตส่าห์ใจกว้างแล้วนะแต่ว่าถ้าเธอจะกลับมาตอนนี้เนี่ยคงไม่ทันแล้วนะใช่อยู่กับดีมฉันสุขสบายมากมีเงินใช้ไม่ขาดมือไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ถ้าอยู่แบบสามคนไม่มีศักดิ์ศีแบบนั้นอะ่ะฉันออกมาใช้ชีวิตเองดีกว่าคำพูดของคนหววด,ดีจะรอดูว่าขายได้สักเท่าไหร่ คุณแม่ค้าครับพรุ่งนี้เตรียมของมาให้เยอะกว่าเดิมยนะครับอร่อยขนาดนี้เนี่ยผมว่าร้อยโลนี่ยังดูน้อยไปนะครับแล้วนี่ใครเนี่ยอย่าบอกนะว่าผู้ชายใหม่แกอ๋อดูจนเหมาะสมะกับแกเลยอ่ะ <c oughs> ไม่หรออ,อร่อยนะครับ ดิเมไอ้เว้ยจี้สอผมก็ขอบไปเลยได้บ้าไปเถอะไม่ได้แม้ชิลขอบคุณมากนะคะคุณครับครับทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะครับชุดใหญ่หนึ่งร้อยบาทค่ะโอเคครับ เอ,อมีอะไรหรือเปล่าคะคุณเอ่อคือผมไม่มีเงินสดเลยครับแถมแบตมือถือก็หมดด้วยครับเออแต่แต่ผมไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับค่ะค่ะฉันเชื่อคุณค่ะเดี๋ยวคุณค่อยเอามาจ่ายก็ได้ขอคุณมากนะครับคุณใจดีจังเลยนะครับขอให้ขายให้หมดเกลี้ยงเลยนะครับขอบคุณนะคะ จะขายดีได้ยังไงอ่ะมันนี้ก็ขายแทบไม่ได้ทำไมการพิสูจน์ตัวเองมันเหนือนอนหน่อยแบบนี้อ่ะเอาชนึงค่ะฉันด้วยจ้ะฉันด้วยฉันเอาถ่านึุงจ้าฉันเอาสองนะจ้าฉันเอาสองฉเอาเลยไปขอมาละด้วยนะจ้าเป็นสองอเลยจ้าได้จ้างงั้นรอสักครู่นะจ้าเดี๋ยวฉันทำใหม่ให้เลย <laughs> ได้กินเนาะจริดูสะอาดมากเลยอ่ะจริงค่ะจะขอน้ำจิ้มซีฟู้ดแถมด้วยตรืงเ่ได้จ้ะฉันขอสองเลยได้เป็นไปได้ไงอ่ะขายของหมดเกลี้ยงเลยเมื่อเช้าเหมือนจะไม่มีคนมาซื้อหรือจะเป็นเพราะผู้ชายคนนั้นอวยพรให้ วอาเงินค่ากุ้งมาจ่ายครับอ๋อขอบคุณนะคะวันนี้ขายดีไหมครับวันนี้รู้สึกว่าคุณจะเตรียมของเยอะกว่าเมื่อวานนะครับขายดีค่ะขายดีจนฉันตกใจเลยวันนี้ก็เหมือนกันนี่ฉันลงของรอบสองแล้วนะคะโอ้โหตอนนี้ยังไม่บ่ายเลยฉันคิดว่าวันนี้น่าจะได้กลับเร็วโหดีใจด้วยนะครับขอบคุณมากนะคะ ฉันดีใจมากเลยที่ผ่านมาฉันยอมรับนะคะว่าฉันไม่เคยพึ่งพาตัวเองเลยเพราะว่าแฟนเก่าฉันมีฐานะที่ค่อนข้างดีอะคะ่ะเขาดูแลฉันทุกอย่างแต่นั่นมันก็ทำให้เขามองว่าฉันเป็นผู้หญิงไร้ค่าซื้อได้ด้วยเงินนะคะผมเชื่อว่าคุณไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกนะครับเพราะไม่อย่างงั้นตอนนี้เนี่ยคุณก็คงอยู่กับผู้ชายคนนั้นไม่ใช่มาอดทนขายของอยู่แบบนี้หรอกครับ ผมชื่นชมคุณนะครับใครได้คุณเป็นแฟนเนี่ยคงโชคดีร้านเปิดแล้วเออตัวเองครับเอยากได้อีกอะค่ะเมื่อวานอร่อยมากเลยค่ะได้เลยค่ะยังมีอีกเยอะเลยค่ะวันนี้ขอ2ชุดเลยนะคะวันนี้ฉันขอสี่เลยจ่ะเมื่อวานอร่อยมากนี่เอา6ค่ะคุณเอาเลยค่ะไม่เอาคุณลูกค้าไม่ขอาตบนึงนะคะได้เลยค่ะได้เลยค่ะคนนจิ้มซีฟู้ดสี่นะจะเอาไปคลุกข้าวกินได้ค่ะ แล้วขอบคุณนะคะวันนี้ขายหมดแล้วใช่ไหมครับว้าวันนี้ไม่ทันกดไหมไม่อดหรอกค่ะฉันเนี่ยเก็บไปให้คุณชุดหนึ่งไม่คิดตังค์ค่ะโอ้ยคุณ นี่ของซื้อของขายนะถือว่าฉันเส้นคุณแล้วกันเพราะว่าคำอวยพรของคุณทำให้ฉันขายดีงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมช่วยคุณเก็บร้านถือว่าเป็นค่ากุ้งนะ มาก่อกวนก็กลับไปเถอะฉันไม่ได้มากวนแต่ฉันมาแสดงให้แกเห็นว่าคนที่จองของต้องเจอกับอะไรเธอคิดจะทำอะไรฉันจะให้ดิวิมเช่าที่ตรงนี้แทนแกเช่าเล่นเล่นขายเล่นเล่นไม่ได้หรอกที่ตรงนี้ฉันเช่าก่อนปิไมไปรู้มาว่าแกเช่าโดยที่ไม่มีสัญญาแกคิดว่าเจ้าของที่เขาจะเลือกใครแล้วหวังแก คนที่ให้ค่าเช่าที่เขาได้ถึงสามเท่านี่ฉันไปทำอะไรให้เธอเนี่ยฉันเกลียดทีท่าจองของผูแกแบบนี้ไงแกคิดว่าแกวิเศษวิโสกว่าฉันน,นักเหรอเงินเท่านั้นแหละที่ทำให้คนมีศักดิ์ศรีได้อะแต่ว่าถ้าแกสำนึกผิดแล้วก็ก็มาคุกเข่าขอโทษฉันที่แกปากดีใส่ฉันไงพรือว่าฉันเนี่ย จะเห็นใจนี่คุณดูละครมากเกินไปเปล่าครับใครเขาจะไปนั่งคุกเข่าต่อหน้าคนอื่นบ้าปะเนี่ยถ้าฉันทำเธอจะจบใช่ไหมก็ลองดู ฉันขอโทษที่พูดไม่ดีกับเธอกรุณาช่วยเลิกลังควานฉันเถอะฉันขอที่ทำมาหากินที่นี่เถอะนะไม่เ <_ d ic c> กเชื่อนี่หรอนุชแกคิดว่าฉันจะใจดีจริงหรอนี่ตอนนี้ดีกํกลังคุยกับเจ้าของที่ที่นี่แกเตรียมตัวย้ายออกได้เลยอ๋อแต่ว่า หลบให้ดีแล้วกันนะเพราะว่าถ้าฉันเจอแกที่ไหนเนี่ยฉันจะให้แฟนฉันตามไปแย่งที่ตรงนั้นเหมือนที่ฉันกำลังทำอยู่นี่ ได้ยินข่าวว่าคุณดีมสนใจจะเช่าที่ของเราแล้วครับใช่ครับและผมยินดีจ่ายสามเท่าแต่ฉันเช่าก่อนนะคะถึงฉันจะไม่มีเงินจ่ายค่าที่สามเท่าเนี่ยแต่คุณก็ควรจะมีคุณธรรมหน่อยนะคะนี่คุณทำอะไรอะคะนี่มันเรื่องจริงนะยานุชใครๆก็เลือกเงินเท่านั้นนั่นแหละครับเป็นไปนตามที่คุณผู้หญิงพูดั่งเจ้าของที่ให้คุณชเช่าแทนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็ดูน่าเกลียดเกินไปสำหรับคุณแล้วถ้าผมเพิ่มเป็น5เท่าล่ะงั้นก็เซ็นสัญญาเลยครับคุณเตรียมสัญญาไว้แล้วนี่จริงๆคุณแค่อยากเรียกฝั่งนั้นเพิ่มคุณจะเรียกฉันมาให้เสียวความรู้สึกทำไมอะ สวัสดีครับคุณไอสัญญาเป็นไปด้วยดีครับนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยแกคือผู้ชายที่อยู่ที่ร้านนังนุ้นอีกผมลืมแนะนำตัวนะครับผมไอนะครับเป็นเจ้าของที่ที่คุณทำสัญญาเช่าไหครับที่แกบอกเป็นฉัเช่าค่าที่แพงห้าเท่าเลยหรือวะไม่มีใครหลอกคุณนะครับคุณยื่นข้อเสนอมาเองผมบอกคุณแล้วนี่ครับว่าผมอ่ะ อยากให้คุณเช่าที่นั่นจริงๆเพราะว่าผมจะให้คุณนุชเช่าที่ตรงหน้าบริษัทของผมแบบฟรีๆตลอดชีวิตผมคิดว่าที่ตรงนี้เนี่ยน่าจะทำเลดีกว่าเยอะเลยนะครับจ,จ,จริงหรอคะพวกชั่วเกหรอแล้วพวกเชนเสียเงินทิ้งเล่นผมปา่ไหมครับคนที่พาคุณเสียเงินน่ะคือผู้หญิงที่นั่งตรงข้างคุณมากกว่านะครับ เอาเป็นว่าคุณเช่าที่ไปแล้วคุณจะขายอะไรเ็ืเชิญทางสบายนะครับสัญญาเช่า2ปีเดือนละห้าเลยจิ๊จิ๊ ผมพอต่อก่อนนะครับคุณดไอเดี๋ยวนะคะคุณเป็นเจ้าของที่งั้นบริษัทนี้ก็เป็นของคุณงั้นพนักงานที่มาซื้อก็เป็นคนที่คุณจ้างไปหรอคะ ตอนนี้พนักงานที่บริษัทเรายังไม่ได้พักทานข้าวใช่ไหมที่ครึ่งชั่วโมงถึงเวลาพักครับคุณไอืเงั้นแจ้งไปทางบริษัทเลยนะวันเที่ยงเนี่ยฉันเลี้ยงกุ้งแช่น้ำปาลาร้านนูน้นเบิกเงินแจกทุกคนเลยนะแต่มีข้อแม้นะว่าต้องมากินร้านนู้นเท่านั้นแต่ฉันอนุโลมให้สำหรับคนที่แพ้กุ้งทำไมล่ะครับกุ้งแช่น้ำปาลาร้านนูน้นมันอร่อยเหรอครับหรือว่าจะเป็นร้านเพื่อนของคุณไอน ไม่ใช่ร้านของเพื่อนฉันหรอกแต่ร้านนู้นเนี่ยอร่อยมากเลยแหละถ้าจะพูดให้ถูกเนี่ยเป็นร้านที่คนอย่างฉันอยากเป็นเพื่อนด้วยมากที่สุดแล้แปลว่าถ้าคุณไม่จ้างคนมาซื้อร้านฉันก็ขายไม่ออกหรอคะไม่ใช่หรอกครับผมแค่จ้างพวกเขาแค่วันเดียวครับส่วนวันอื่นๆที่คุณขายดีอ่ะมาจากรสชาติของร้านคุณเองต่างหากแหละครับ ผมแค่ช่วยโปรโมทร้านคุณเฉยๆครับแล้วทำไมคุณถึงต้องทำขนาดนี้คะเอ่อจะว่าไปคุณก็คงไม่เชื่อหรอกนะครับมันไม่มีเหตุผลอะไรมากมายหรอกครับคือผมแค่เห็นว่าคุณเป็นคนขยันมีน้ำใจแต่กลับโดนรังแกนะครับก็แค่นั้นเองแต่ถ้าจะมีเหตุผลแอบแฝงเนี่ยก็คงเป็นเพราะว่าผมสนใจในตัวคุณนะครับ 嗯了，嗯 <laughs> ก่อนมาก่อนก็ไปก่อนสิคะจะมาเรียกร้องอะไรนี่สาบดิมพิมยอมก็ได้แต่พิมขอไม่ไปได้ไหมคราวนี้พิมต้องไปวะทำไมอ่ะที่ตอนนั้นลูกคุณเสนอให้มันอยู่และยังดูแลมันต่อเลยอ่ะนี่เธอลืมไปแล้วเหรอว่าเธอเป็นคนทำให้ฉันเสียงเงินจากค่าที่ตรงนั้นปีละเป็นล้าน นี่ไปเกิดฉันจ่ายแล้วฉันได้หักหน้าคุณจะเล่นฉันน่ะฉันจะไม่ว่าอะไรเลยแต่นี่อะไรเสียทั้งเงินเสียทั้งหน้าแถมเสียท่าพวกมันอีกฉันไม่ชอบว่ะผู้หญิงเพื่อความสวัยไหมฉันแบบเธอฉันไม่เลี้ยงไว้เสียเงินหรอกไม่นดิมถ้าดิมถึงพี่ไปพี่ก็ไม่มีที่ไป